ถึงแม้เธอจะไม่อยู่ในชีวิตฉันแต่เธออยู่ใน หัวใจ เธอมีความหมายเหลือเกินกับฉันในวันเอาไว้ เวลาที่เธออยู่กับฉันแม้มันจะสั้นเกินไป แต่ฉันดีใจที่ได้รักเธอ ได้พบกับเธอ
กว่าจะผ่านจะพ้นวันเวลา ที่จะยอมรับว่าไม่มีเธอ มันหนักหนา มันช่างยากเย็น ต้องเอาความเป็นทุกข์สร้างเป็นพลัง เปลี่ยนเอาความผิดหวังเป็นกำลังใจ ต้องเอาความคิดถึงที่มีผลักดันไม่ให้ท้อใจ
เก็บทุกอย่างก็มาวางตามเดิมเอาข้าวของและรูปเธอคืนมา มาวางไว้ที่เดิมนั้น ให้ได้มองไปแล้วเหมือนยังมีเธอ ให้มองไปแล้วเหมือนว่าเธอยังอยู่ต่อชีวิตให้ก้าวไป ให้หายใจไปวันวัน
ทุกทุกการเดินทางของฉันฉันรู้จะมีเธอมองดูไกลไกล จะดีจะร้ายจะล้มจะลุกขึ้นเดินต่อไป ถึงแม้บางครั้งจะเงียบเหงา ฉันไม่เคยเดียวดาย แค่มองรูปเธอก็พอชื่นใจ ถึงแม้เธอจะไม่อยู่ในชีวิตฉันแต่เธออยู่ใน หัวใจ เธอมีความหมายเหลือเกินกับฉันในวันอ่อนไหว เวลาที่เธออยู่กับฉันแม้มันจะสั้นเกินไป แต่ฉันดีใจที่ได้รักเธอ ได้พบกับเธอ
ทุกๆการเดินทางของฉันฉันรู้จะมีเธอมองดูไกลไกล จะดี จะร้ายจะลงจะลุกขึ้นเดินต่อไป ถึงแม้บางครั้งจะเงียบเหงา ฉันไม่เคยเดียวดาย แค่มองรูปเธอก็พอชื่นใจ ถึงแม้เธอจะไม่อยู่ในชีวิตฉันแต่เธออยู่ใน หัวใจ เธอมีความหมายเหมือนกันกับฉันในวันเอาไว้ เวลาที่เธออยู่กับฉันแม้มันจะสั้นเกินไป แต่ฉันดีใจที่ได้รักเธอ ได้พบกับเธอ
สุดยอดมากสุดยอดครับเอานั่งสิครับพวกเรานั่งฮะนั่งนั่งนั่ง
ไม่น่าเชื่อ
มันตื่นเต้นมาก
สุดยอดเลย
หนูหัวใจเต้นแรงมากเลย
หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีป้างพี่ป้างเลยนะ
หนูคิดว่าฟังจากเสียงแล้วอายุของนักร้องหลังกำแพงหมายเลขสองเนี่ยอยู่ที่เรนจ์ประมาณเท่าไหร่คะ
I honestly I think like อายุเท่ากันอะ
ไอติ้งคืออะไรไอติ้งคืออะไร
ไอติ้งตาไอติ้งตา
แล้วความแซ่บล่ะเสียงแบบเนี้ยแซ่บไหม
ก็ถ้าทางรายการรู้จักหวายดีก็จะต้องเอาคนหล่อมาให้อยู่หลังกำแพงอยู่แล้ว
เขาเป็นดีเจค่ะคุณน้องขาเป็นดีเจคุณน้องขา
แปลกนะคะเนี่ย
คุณน้องขา
คุยดังอยู่
คุณแม่
เขาเขาแล้วก็เป็นนักร้องยุค เก้าสิบ ค่ะ
ค่ะ
บอกได้เลยว่าเคยขึ้นเวทีเจ็ดสีคอนเสิร์ต
อุ้ย ขึ้นตั้งแต่ยุคที่พี่เบิร์ดเป็นพิธีกรอะ
โอ้โหนานมาก
นานไปป่ะ
นาน
สวัสดีค่ะคุณอา
สวัสดีครับ
เฮ้ยทำไมเสียงเข้มจัง
ถ้าอาไม่มีแรงพูดอะเติมได้นะ
ไอ้แจ็คผิดกฎหมาย
เอาเหรอ
เออ
เห็นเติมทุกรายการเลย
ไม่ได้ผิดกฎหมาย
ยูรู้จักไอเป็นการส่วนตัวไหมอะ
คุยกับอายูรู้จักใครเป็นการ รู้จักกันเป็นการส่วนตัวไหมครับ
เคยฟังเพลงบ้างครับผม
เคยฟังเพลง
เคยฟังเพลง
เราชอบเพลงไหนคะ
ผมจำชื่อเพลงไม่ค่อยได้ ตกหลุมตายหรือเปล่าครับ
ตกหลุมอะ
ตกหลุมตายรักเอาตกหลุมรัก
อ๋อ
ไม่จริงละอันเนี้ยไม่จริงอันนี้ต้องรู้ว่าตกหลุมรักแบบหมายถึงว่าหมายถึงว่าเขาต้องแกล้ง
ฟังแล้วตกหลุมรักเลยไหมฮะ
ครับผม ครับผม
เออ หนูนึกถึงใครบ้างมีชื่อไหมคะตอนนี้
มีค่ะ
มีใคร
มีพี่บีม ดี ทู บี อีกคนที่คิดที่แบบที่จะมีสนิทก็ ที เจ แต่ ที เจ ไม่น่าใช่เพราะเสียงไม่ใช่
ใกล้ๆ ที เจ มีใครใกล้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 
มีทำไทยตอนแรกจะทายว่าโทโมะแต่ไม่น่าใช่เพราะเสียงไม่ใช่เลย
โทโมะเขาเป็นใครคะ
แฟนเก่าหนู แฟนเก่าหนู แฟนคนแรก
พูดได้เลยเหรอ
พูดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ก็ไม่มีอะไรต้องปิดบัง เมื่อก่อนชอบแกล้งหนูหรือเปล่า ตอนอยู่ที่ค่ายชอบแกล้งหนูเปล่า
ไม่ค่อยแกล้งครับหวายจะเป็นคนแกล้งคนอื่นมากกว่าครับ
ไม่จริง ไม่จริงอ่ะแสดงว่าไม่ใช่ตัดตัดพี่บีมออก เออเออเจอกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ขอให้ตอบความจริง please
ไม่กี่เดือนที่แล้วครับ
อุ้ยแคบลงมาแล้วนะ
หนูไปดูคอนเสิร์ต ที เจ มา ก็จะเจอ ที เจ อืมเจอกวิน เจอไทม์ไทย เจอพี่โอ๊ตปราโมทย์ เฮ้ยแต่พี่ชมพูเพิ่งเจอที่ตึกอโศก
อ้าวอ้าวเห็นไหม
แต่ไม่ใช่หรอกเพราะว่าถ้าใช่อ่ะจะไม่มีใครบอกหนูเลย จะไม่มีใครพยายามพูดถึงพี่ชมพู
เอาล่ะ ตอนนี้ได้เวลานะครับที่ผู้ช่วยทุกคนต้องบอกชื่อแล้ว
โอเค
หลังจากนี้หนูต้องฟันธงแล้วนะคะน้องหวาย
ชื่อของเขาเนี่ยไม่ใช่ภาษาไทยแล้วกัน คือมีชื่อไทยศพชัยไกยุนเสนอะฟอร์ด
ฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ด
ไม่เอาจริงนะน้องเขายังงงเลยตอนเนี้ยบีมกวีค่ะ
บีมกวีครับ
แดนวรเวท
แดนวรเวทครับ
โยชิซีควินครับ
โยชิซีควินครับ
คุณกวินทีทวันค่ะ
กวิน three two one ครับ
เฮียฮอ
ขาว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 นะ
ใช่ขาวขาวไง
โอ้โห ถ้าเฮียฮอมาในคลิปนี้ดังแน่นอนนะ
มาแน่
หนูกราบลงไปกับพื้นเลยค่ะ
ได้เวลาที่หนูต้องตกลงกับรายชื่อของหนูแล้ว และหนูต้องฟันธงแล้วนะคะ
ไทม์ไทยแล้วกัน
ไทม์ไทยค่ะ ถ้าเปิดโอกาสให้เปลี่ยนจะเปลี่ยนไหม
ก็น่าจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนอาจจะกลับมาคำตอบเดิม
โอเค เพราะฉะนั้นฟันธงว่า
ว่าไทม์ไทยค่ะ
เอามาดูกันครับว่าจะ win หรือจะ fail ครับบ้า
กว่าจะผ่านจากวันเดือนเป็นปี ฉันเพิ่งรู้ว่าทุกวินาที มันช่างช้าเหลือขาดเธอ แต่ก็ทำให้ฉันได้คิดทบทวน สิ่งดีๆที่ได้ทำตอนเธออยู่ ช่วงเวลาที่แสนดี ที่ไม่มีทางขึ้นมา
ทุกทุกการเดินทางของฉันฉันรู้จะมีเธอมองดูไกลๆ จะดีจะร้ายทุกทุกการเดินทางของฉันฉันรู้จะมีเธอมองดูไกลๆ จะดีจะร้ายจะล้มจะลุกขึ้นเดินต่อไป ถึงแม้บางครั้งจะเงียบเหงา ฉันไม่เคยเดียวดาย แค่มองรูปเธอก็พอชื่นใจ ถึงแม้เธอจะไม่อยู่ในชีวิตฉันแต่เธออยู่ใน หัวใจ เธอมีความหมายเหลือเกินกับฉันในวันอ่อนไหว เวลาที่เธออยู่กับฉันแม้มันจะสั้นเกินไป แต่ฉันดีใจที่ได้รักเธอ ได้พบกับเธอ
ทุกๆการเดินทางของฉันฉันรู้จะมีจะมองดูไกลๆ
จะดีจะร้ายจะล้มจะลุกขึ้นเดินต่อไป ถึงแม้บางครั้งจะเงียบเหงา ฉันไม่เคยเดียวดาย แค่มองรูปเธอก็พอชื่นใจ ถึงแม้เธอจะไม่อยู่ในชีวิตฉันแต่เธออยู่ใน หัวใจ เธอมีความหมายเหลือเกินกับฉันในวันไหว เวลาที่เธออยู่กับฉันแม้มันจะสั้นเกินไป แต่ฉันดีใจที่ได้รักเธอ ได้พบกับเธอ
ขอต้อนรับนะครับน้องโทโมะนะครับ
น่ารักมาก
โอ้น่ารักมากเลย เชิญข้างหน้าเลยค่ะ โอ้เมื่อกี้แบบทำไมมัน
Oh my god
หวายทำไมมัน emotional ขึ้นมาคืออะไรครับเมื่อกี้
ไม่ไม่คิดว่าเขาจะมาแล้วก็แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรดีคือแบบปกติโทโมะไม่ค่อยได้รับงานแบบนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ผมว่ามันอาจจะเป็นเรื่องแนวเพลงป่ะครับเหมือนว่าปกติไม่ได้ร้องแนวนี้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ใครเลือกเพลงอะคะ อยากรู้เพลงดีมาก
จริงมันแรงเกิน
ใครเลือกเพลง
อันนี้เป็นความเป็นความตั้งใจไหมเพราะว่าดูมันเข้ากันพอดิบพอดีเลยนะ No I mean แบบว่าก็เป็นเรื่องราวแบบว่าอยู่แบบสองคนเราสองคนมี
ค่ะ
history ต่อกันอะไรก็เป็นเรื่องราวที่มันน่ารักไง
เราก็แบบว่ามั่นใจมากด้วยนะแบบอืมเป็นแฟนคนแรกแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
เราไม่ฉันอายเลยตอนเนี้ยไม่มีใครเตือนฉันเลย
เธอพูดชื่อโทโมะฉันอึ้งแล้วอยู่ดีเธอก็แก้ตัวว่าแต่ไม่ใช่เสียงไม่ใช่ฉันก็โอเค
สบายใจ สบายใจ
เดี๋ยวถามน้องโทโมดีกว่าว่า ตอนที่ทีมงานเขาติดต่อไปอะครับ
ครับผม
รู้สึกยังไงบ้าง
ตอนแรกผมรู้สึกลำบากใจเพราะว่า ปกติผมไม่ได้ร้องเพลงที่เป็นเพลงแบบ emotional อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ผมแต่ผมก็รู้สึกว่าถ้าเราร้องเพลงนี้เขาก็อาจจะเดาไม่ถูกก็ได้
อืม
ก็เลยเลือกที่จะลองดูครับผม
อ๋อ
ใช่
อาจจะแบบคิดว่าเขาเดาไม่ถูกก็ได้
ใช่เพราะถ้าเกิดเราร้องสากลหรือเพลงอะไรที่เราถนัดเงี้ยเขาอาจจะฟังออกว่ามันเป็นเราอะไรเงี้ยครับใช่
อ่า วันนี้เป็นยังไงบ้างความรู้สึกที่ได้ได้ร้องเพลงนี้กับน้องหวายอีกครั้งหนึ่งรู้สึกไงบ้างครับ
เขาเป็นคนที่แบบว่าอยู่ในแบบอยู่ที่ไหนก็จะแบบเป็นสีสันนะครับเขาเป็นคนที่แบบว่าถ้าเราแบบไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยถ้าถ้าแบบทุกคนเป็นแบบผมแบบ introvert เงียบๆเงี้ยเขาก็จะเป็นคนที่แบบเพิ่มสีสันให้กับแบบว่ากับกลุ่มเนี้ยครับเป็นคนที่ energy ดีแบบว่าไปไหนก็จะมีพลังงานบวกๆได้จากเขาอะครับผม
โอ้โห น่ารักจังเลย น่ารักมาก น่ารักมากครับ น่ารักมาก ๆ เลย
ก็รู้สึกดีใจครับที่แบบว่าได้มาร่วมงานได้ร้องเพลงอีกครั้งด้วยกันนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
ก็นานๆทีที่จะได้แบบมีโอกาสแบบนี้นะครับ ก็รู้สึกดีใจมากครับผม
อ่าน่ารักมากครับ
ครับ
น้องหวายนะคะ วันนี้เซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์มากค่ะเซอร์ไพรส์มาก ขอบคุณขอบคุณโทโมะมากที่ที่มาแล้วก็อุ้ยเขาเป็นเขาเป็นคนที่ดีแล้วน่ารักมาก ใช่ค่ะ เขาเป็นคนที่แบบว่าเอาใจใส่จะชอบทำแบบพวก arts and craft มาให้เขียนจดหมายให้
โอ้โหโรแมนติกอะเนี่ย
อุ้ยเขาโรแมนติกมากทำไอ้นี่ให้ด้วยนะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะอืม like ดี วี ดี อะ ดี วี ดี แล้วก็แบบทำเมนูแบบว่าพอใส่เข้าไปในเครื่องเราก็จะแบบมีเมนูมีรูปภาพมีเพลงอะไรอย่างงี้
โอ้ใส่เพลงลงไปด้วย สมัยก่อน
โรแมนติกมาก
คุณผู้ชมครับบางทีคนเราเนี่ยบางทีมันไม่ประจบกันนะ บางทีมันอาจจะเราเราผ่านมาเจอคนที่ครั้งหนึ่งเรามีความรู้สึกที่ดีต่อกัน วันหนึ่งแม้ว่าจะมีการแยกย้ายจากกัน ไม่ได้แปลว่าเราต้องไม่เป็นมิตรกัน วันนี้มันเป็นเรื่องราวที่มันน่ารักมากนะครับมันเป็นตัวอย่างที่เขามีความรู้สึกดีๆ ให้แก่กันและกัน วันนี้เป็นเป็นภาพที่ดีใจมากที่ทั้งสองคนได้มาร้องเพลงด้วยกันอีกครั้งหนึ่งครับเยี่ยมยอดครับเยี่ยมยอดมาก
ขอบคุณมาก